โอ้ยครับไม่มีรถละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กินทอดไข่เอาไปเจียวใส่ในกระทะด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมารีวิว รถคันนี้ครับก็ไม่เชิงรีวิวหรอกครับก็เป็นแบบ เออกูไม่มี passion จะทำอะครับอืมก็ เรื่องนี้สำนักช่างชาญนะครับทำไมเหรอแต่เอาสติกเกอร์คนอื่นมาแปะครับนี่ก็เป็นพี่อาร์มี่นะครับแล้วก็ เค เอส เอ็ม ครับพี่เดี๋ยววะพี่โดครับ ใช่ป่าวะเออใช่ นี่ก็จะเป็นสเต็ปแคมท่อสเตอร์นะครับที่กูเอาไปหมกมานั่นเองครับอืมแล้วกูจะทำเฮียอะไรเนี่ยนี่เป็นลูกห้าเอ็ดครับแคมช่างชาญอยู่อีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนไอ เขาเรียกอะไรอะ เป็นรถหมกๆครับก็ได้ตอนแรกก็จะทำอินโดครับพอดีไม่มีตังค์ครับอืมเดี๋ยวแต่งคีนมาก่อนเออโอเค จะมีอะไรอีกมั้งครับนี่ก็เป็นแปดหัวหัวฉีดแปดเอ้ยไม่ใช่แปดโรมันไอสัตว์ หัวฉีดก็เป็นแบบหกรูเจนะครับอืมแล้วกูจะบิดทำไมวะก็มาฟังเสียงกันเลยแล้วค่อยไปขับกันนะครับอืมไม่รู้ว่าจะโดนตีนหรือเปล่าวันนี้นะก็ไม่โดนหรอกเนาะว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นเสียงแบบอะไรอะ ข้อเดิม โอ้แล้วกูจะบิดทำไม นี่ก็เป็นแบบแคมเชงนะครับก็มันก็เลยดังอย่างนี้ครับมันก็ไม่เหมือนแคมแบบ แคมแต่งอะไรพวกนั้นไม่ใช่แคมกูก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นแคมเชงมันก็ดังอย่างนี้นะครับก็ฟังดู นี่ก็เป็นเสียงแคมมาดังแก๊กๆอยู่ครับเพราะกูก็ไม่ค่อยชอบเสียงนี้เหมือนกันก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้มันเงียบได้หรือเปล่านะก็ฟังเลย แล้วกูจะโดนด่าไหมถ้ากูเลื่อนตัดเนี่ย โอเคครับก็ไปดูตอนที่ขับกันเลยครับตอนนี้กูน่าจะโดนตีนแล้วล่ะครับอืมไปไปกันเลย โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราก็จะวัดจีเลยนะครับเดี๋ยวพอดีก็แบบมีคนไม่เชื่อว่าแรงจริงหรือเปล่าอืมแล้วก็ อ๋อไอ้เหี้ยไม่มีจีนี่มาขอโทษครับทุกคนถ้าใครอยากดูวัดจีด้วยก็ ช่องนี้ครับ อ๋อไม่ดีนี่ครับโอมซิ่งครับอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูถ้า เออถ้าถ้าผมขึ้นนะเออมันมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วล่ะเพราะว่า เขาเป็นคนวัดจีนะอืมก็ไปดูในช่องโอมซิ่งได้นะ ผมผมไม่รู้หรือเปล่าว่ามันจะ แบบว่ามันจะแรงสักแค่ไหนเพราะว่าผมก็ใส่แบบเดิมๆมาตอนนี้แต่ถ้าเป็น รถแบบ ไอ้แบบทรงเก่านะครับทรงนี้นี่ตรงนี้ มันก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งครับก็ไม่รู้มันจะแรงหรือเปล่าแต่ถ้าไปลองใน จีโอมซิ่งมันนั้นก็จะประมาณแบบโอ้ยกล้อง ประมาณกับร้อยสามนะครับหน้าไมค์แต่ว่า จี พี เอส อยู่ที่ร้อยสิบ ร้อยสิบสองนะครับหรือว่าร้อยเท่าไหร่นี่แหละผมก็จำไม่ได้ก็ไปดูเอาเองนะครับเอาโอมซิ่งครับ ไปเฮียไปกันเลย ผมทำนี่มันเป็นแบบที่ทำลูกให้เอ็ดมาแบบมันไม่ใช่หมกนะครับผมเออขี่ลูกเดิมพังครับผมก็ไปทำมา ผมก็กะว่าแบบตอนแรกผมก็จะไม่แต่งแล้วนะครับพ่อด่าครับอืมใช่ แต่ไปไปมาเห็นคนอื่นแรงครับผมก็เลยอยากแรงตามครับนิดหน่อย แต่ผมว่าถ้า มีโปรเจกต์ใหม่ผมก็น่าจะทำอันนี้เดิมอยู่นะครับผมว่าถ้าถ้ามีโปรเจกต์นะไม่ไม่ต้องถามว่ามีโปรเจกต์หรือเปล่าถามว่ากูอ่ะมีตังค์หรือเปล่านะครับอืมเพราะตอนนี้ก็ไม่มีอันจะกินนะครับอืม โอเคเราไฟแดงแล้วแบตกล้องกูจะหมดไปไอ้เหี้ย ไปกันเลย
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Hey, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's faded. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin, cause this life is no haven.
โอเคกลับมาแล้วทุกคน
Nod your head.
เมื่อกี้ไม่ได้บอกนะเดี๋ยวเราจะไม่บอกอีกทางนึงให้ดูโอเค
Yeah, all these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade.
เย็ดแรงยังวะ โอเคทุกคนรอรถไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาหมอบให้ดูกันว่ามันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียว โอเคแล้วจังหวะนี้ก็ไปกันเลย สำหรับผมเนี่ยร้อยเกือบแบบยังไงอะ เลยร้อยยี่สำหรับผมผมก็ว่ามันก็ได้อยู่นะครับแต่ยังไม่ได้วัด จี พี เอส ครับถ้าผมวัด จี พี เอส ก็อยากรู้เหมือนกันว่า จี พี เอส มันได้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้า มันเลยร้อยยี่มาผมก็ว่าผมมันก็มันก็แรงอยู่พอตัวนะครับสำหรับผมนะแบบรถหนักๆขนาดนี้นะ เออก็พอวิ่งได้ก็น่าจะหัวแถวอะทำไมเหรออืม สำหรับไอ้เรื่องแบบห้าสามมันก็ว่าก็ต้องทำห้าหกนะครับอืมเพราะว่า น่าจะไม่ไหวนะครับถ้าไปแบกห้าสามอืม แต่ว่า สำหรับผมไหมผมว่ามันก็แรงนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้นั่งขับแม่งเกือบร้อยยี่ไอ้เหี้ย แต่ตอนนี้แม่งมาแบบน่าจะประมาณแบบเกือบถึงร้อยยี่สิบเอ็ดมั้งอืม เดี๋ยวเรามาลองกันใหม่ เดินตามเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้ ทุกคนครับทางมันสั้นไปครับมันก็เลยไม่ถึงแบบร้อยยี่สิบกว่าไม่ถึงกว่าแล้วมั้งครับ แต่หน้าไมค์ผมมันแข็งมากเลยครับไม่รู้เป็นไรโอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาลองให้กันอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะไปแล้ว แล้วเราจะรอรถคันนี้หมดไปดีกว่า โอเคเมื่อกี้ทางมันสั้นนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า น่าจะลองอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอามาจากจากตรงนี้ไปเลยคอยดู เดี๋ยวรอรถไฟก่อน โอเคแบตกล้องจะหมดแล้ว นี่หอบมือนะครับอย่าตกใจเฮีย โอเคไปกันเลย เดี๋ยวเราจะนั่งก่อนนะครับค่อยไปบอกอีกทีนึง โอเคครับทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมก็มาดูให้แล้วว่ามันก็ ถ้าถ้าถอดกองผมว่ามันก็น่าจะได้สัก ร้อยสามอยู่มั้งครับถ้าถอดกองนะถ้าใส่ท่อหมกนะผมว่ามันก็น่าจะร้อยสามมีแน่ๆครับอืม